สวัสดีครับช่องทายตามดาวนะครับคลิปนี้จะมาเสนอลัคนาพิจิกนะฮะเป็นการทำนายดาวจรของเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาเนี่ย ช่วง ต้นเดือนเนี่ยไม่ใช่ต้นมากเลยนะ คือ1 ถึง 4เนี่ยพฤษภาเนี่ยพระศุกร์เนี่ยยังอยู่ที่พฤษภนะฮะ วันที่4ไปแล้วเนี่ยจะยกมาที่มิถุนแล้วก็อังคารจะยกจากมิถุนมาสู่กรกฎวันที่10พฤษภานะฮะเอาเรามาเริ่มกัน พิจิกเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้วันนี้เดี๋ยวนี้ยังอยู่มิถุนนะฮะภพมรณะ นะครับภพมรณะ อยู่ร่วมกับใครอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรและคู่มิตรนี่เป็นใครคู่มิตรก็เป็นคู่ครองด้วย มาจากภพเรือนคู่ครองด้วย คุณ คู่ครอง หรือพิจิกเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนของ อาริด้วย นะฮะอาริด้วยอาริคือปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินนะฮะมาอยู่ในมรณะ ศุกร์ล่ะศุกร์เนี่ยเป็นคู่ครองก็เป็นนะฮะเป็นวินาศนะก็เป็นเอาละทีละข้อก่อน ตัวเองกับคู่ครองก่อนอยู่ภพมรณะก่อน นะฮะทายได้หลายอย่างนะฮะเพราะว่า จะให้พิจิกทุกคน นะฮะ คือดาวเขามี10ดวงเนี่ย บางคนก็เอาคือเอาเฉพาะเรื่องเนี้ยเรื่องอย่างเช่นบางคนก็เอาแค่ตรงเนี้ยเดือนเนี้ย ตรงเนี้ยไม่มายุ่งกับชีวิตหรอกมีเยอะแยะเลยบางคนก็เอาแถวนี้มายุ่งกับชีวิตตรงเนี้ยฉันไม่เกี่ยวหรอกมีบางคนเอาแค่ตรงนี้เอง มี <laughs> บางคนเนี่ยแต่น้อยคนมากที่เป็นนะ คือเหมาสวนในแต่ละเดือนนะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกเดือนหรอกบางเดือนฉันบางเดือนเนี้ยอย่างเช่นบางคนนะเดือนนี้ใจป้ำเว้ยเหมาสวนก็มี นะทุกเรื่องที่ดาวขยับเนี่ย เก็บเกลี้ยงเลย ก็มีแต่มีน้อยมีแต่มีน้อยนะฮะส่วนใหญ่เรื่องนั้นคนนั้นคนนี้เรื่องนี้ นะฮะนี่แหละส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยเรามาดูซิว่าคุณเนี่ยมันจะเหมือนยังไงล่ะ อย่างเนี้ยคุณกับคู่ครองตกมรณะ นะฮะ ในส่วนนี้ทายทั้งหลายอย่างคุณป่วยคู่ครองดูแล คู่ครองป่วยคุณดูแลจริงนะมีนะอย่างนี้ก็ได้เห็นไหม เยอะแยะหรือ มรณะคือมรดกคุณและคู่ครอง ต้องกระทำการอะไรร่วมกันเกี่ยวกับมรดก มรดกในที่นี้เป็นมรดกทางสายเลือดก็ได้หรือเป็นมรดกที่ ไปเอาของเก่าของคนอื่นมา แล้วฉันจะเอามาเป็นของฉันเนี่ยนั่นเขาเรียกมรดก คุณกับคู่ครองร่วมกันกระทำการสิ่งนั้น ซื้อของมือสองก็ได้นะที่มันใหญ่ๆหน่อยอะฮะนะฮะนะฮะไม่ไปซื้อเสื้อมือสองไปช่วยกันคุยเสื้อมือสองนะแหม ก็เกินไป <laughs> ก็เกินไอ้เรื่องแต่มันได้อะมันก็มือสองแต่แม้นะเราจะแหมดูดวงทั้งทีไปตลาดนัดซื้อเสื้อมือสองกัน อันนี้น่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ใหญ่กว่านั้นหน่อยก็แล้วกันนะ เอาอย่างนั้นอ่ะ นี่นะฮะตรงเนี้ย ทายได้อย่างนั้น ไหนดูการเงินหน่อยซิพิจิกนี่การเงินเขาดาวพฤหัสเนี่ย พฤหัสเป็นการเงินครับณวันนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยดีแล้วสิ เงินตกอะไรฮะเงินตกอริเอาละเงินตกอริอริแปลว่าปัญหา อุปสรรค ภาระหนี้สิน มีเงินมาสถิตอยู่ นะไอ้เรื่องเนี้ย ไปดูไปเช็ครักษาก่อนเลยด่วนๆเลยนะฮะนะฮะนะฮะไปเช็ครักษาเลยนะฮะ ไปเช็คดูว่าเป็นสีหรือเป็นกาลีนะครับ การเงินตกอริ นะฮะการเงินตกอรินะฮะเงินตกอริคืออะไรเงินก็คือเงินรายได้อะอริคือปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินถ้าเป็นกาลกินี พฤหัสเป็นดาวปีซะด้วยดิ นะฮะอาจจะเดือดร้อนเป็นปีเลยนะอ้าวเขาไม่ได้ดาวเดือนนี่เขาอยู่ตรงนี้เขาก็เอาเรื่องเลยเขาอยู่อย่างเงี้ย นะฮะปีนี้เงินเดือดร้อนไหมปีนี้เงินเดือดร้อน นะฮะ ถ้าเป็นสีอะ สีก็คือ สีตรงเนี้ยสีในอริเนี่ยคุณน่าจะแก้ปัญหาอะไรที่ ภาระหนี้สินอุปสรรคการเงินอะไรเนี่ยน่าจะแก้ไขได้นี่ประมาณอย่างนี้ นะฮะ แต่เป็นสีดูด้วยมีใครเลงทำร้ายอะไรไหมอ่ะมีใครแบบว่ารอตีหัวอยู่แถวนี้ไหม ถ้ารอสีก็สีก็ต้องโดนตรงนั้นก่อนด้วย เขาเรียกว่ามีมากกว่าจรอ่ะพอมีมากกว่าจร ก็ต้องเดือดร้อนมากกว่าจร นะฮะมีใครรอทำร้ายพระรหัสอยู่ไหมถ้ามีก็เดือดร้อนพูดตรงๆนะฮะต่อให้เป็นสีก็ยังแบบว่ามีส่วนดีก็อาจจะว่าปัญหาที่เยอะขึ้นอ่ะคือมีใครรอทำร้ายก็ปัญหาเยอะขึ้นปัญหาเยอะขึ้นฉันยังเอาอยู่ในส่วนดีก็ทายอย่างนั้นได้ แต่ถ้าเป็นกาลีก็เหมือนกัน ในดีมีร้ายในร้ายก็ต้องมีดี ถ้าเป็นกาลีระวังเดือดร้อนเรื่องการเงินอ้าวพอเดือดร้อนเรื่องการเงินแล้วไงอ่ะ เกิดมีดาวมาให้คุณ เป็นกาลีคุณเดือดร้อนเรื่องการเงินแต่มีคนมาช่วยนะเขาบอก ก็รอดไป ก็รอดไปเห็นไหมถึงเป็นกาลีก็ยังรอดได้นะครับถึงเป็นสีก็แย่เป็นนะฮะ สีคือความดีงามครับแต่ก็แย่เป็นครับกาลีคือความเดือดร้อนแต่ก็รอดได้ครับ <laughs> นะฮะ ก็รอดได้ครับนะฮะเพราะอะไรฮะสีกาลีอันนี้คือดาวจรมาตกในภพภูมินี้ นะคนเราไม่ใช่เกิดจากท่อนไม้ครับนะฮะต้องมีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องมีสังคมเยอะแยะไปหมด หากตรงนั้นดีเขาอาจมาช่วยคุณหากตรงนั้นแย่เผลอๆไอ้ตรงนั้นแหละมาทำร้ายทำให้แย่ก็ได้เห็นไหมเอาละผ่านไป นะ พระรหัสเนี่ยยังมาจากปุตตะด้วย นะเห็นไหมบางคนก็เห็นไหม พิจิกแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็เดือดร้อนเรื่องเงินเมื่อกี้บางคนก็ตัดตัวเองกับคู่ครองก็ไปยุ่งกับตรงเนี้ยบางคนก็อ่ะปุตตะลูกสิทีนี้ ลูกลูกน้อง ลูกลูกน้องตกอะไรตกอริ ลูกมีปัญหาอะไรบางอย่างให้ฉันแก้ไข ลูกน้องมีปัญหาอะไรบางอย่างให้ฉันแก้ไข ปุตตะยังเป็นความรักด้วยความรักมีปัญหาอะไรบางอย่างให้ฉันแก้ไข ปุตตะยังเป็นการลงทุนด้วยการลงทุนอะไรใหม่ๆ เดือดร้อนทำให้ฉันต้องแก้ไข ได้นะ ฮะ เอาละพฤหัสจบไปอาทิตย์มาจากการงาน นะฮะราศีสิงห์พบการงาน ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นให้แล้วนะฮะเริ่มเย็นให้แล้วจากร้อนแบบสุดขั้ว และไอ้คนเป็นภูมิแพ้อย่างผมมันก็ ลอยต่ออากาศนะฮะเสียงมันจะหมุกบี้หน่อยนะฮะเพราะว่า พุทธัดพุทธัดตั้งแต่เช้าแล้วรู้เลยพออุณหภูมิ ลดลงเนี่ย นะฮะช่วงจากอยู่นิ่งๆจะขึ้นจะลงยังไงก็แล้วแต่ นะฮะช่วงปรับตัวเนี่ยนะฮะคนที่เป็นภูมิแพ้จะทราบดีฟืดฟัดฟืดฟัดตลอดนะฮะต้องรักษาสุขภาพผมเองก็ต้องรักษาสุขภาพเหมือนกัน เอาละต่อกันอาทิตย์เป็นใคร การงานงานตกอาริอ้าวเดือนนี้งานตกอาริถูกต้อง <laughs> งานตกอาริพองานตกอาริแล้วเป็นไงอ่ะ งานมีปัญหาไงง่ายๆมีการกระทำอะไรเพื่อแก้ปัญหา แน่ๆล่ะมีการกระทำอะไรที่แก้ปัญหาหรืองานคุณมีปัญหาถ่ายได้ นะฮะ อ้าวแหมเมื่อกี้ อังคาร เนี่ยเดี๋ยววันที่10เนี่ยยกมาที่กรกฎใช่ไหมโอ้โดดไปโดดมาอย่าว่ากันนะไม่ได้เตรียมสคริปต์หรอกผมก็ทายสดไปอย่างนั้นนะฮะแต่ก็ไม่ได้ทายมั่วนะทายจริงอะทายสดนี่ทายจริงนะ ฮะเดี๋ยวจะหาว่ามั่วเกิดมาไม่เคยมั่วเรื่องนี้ครับ นะฮะเจ้าชะตาทุกคนที่เคยดูยืนยันได้นะฮะคนผม ไม่เคยมั่ว นะฮะ อังคารเนี่ยมาอยู่ในกรกฎวันที่10เนี่ย ทีนี้ ตัวคุณเข้าสุภะเอาละสุภะแปลว่าอะไรสุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะการดำเนินชีวิตของคุณสุภะต่างถิ่นแดนไกล เอ๊ะ ไปยุ่งอะไรต่างถิ่นแดนไกลเปล่า ตั้งแต่10 พฤษภาไปเนี่ยเขาไม่ได้อยู่เดือนเดียวนะอังคารอ่ะอังคารนี้ไม่ได้เดือนดาวเดือนก็จริงแต่ไม่ใช่ดาวแบบเดือนเดียว นะฮะ อยู่ร่วมๆ2 เดือนนะอังคารอ่ะแสดงว่าไปอยู่10 พฤษภาไปอยู่ที่ กรกฎ สุภะ ชีวิตมีความสำเร็จไหมทายได้ ชีวิตฉันจะต้องเกี่ยวข้องกับทางไกลไหมทายได้ประมาณอย่างนี้นะฮะประมาณอย่างนี้นะฮะอ่ะเรามาดูดาวพุธต่อ พุธเป็นใคร พุธเป็นมรณะ มรณะมาอรินะฮะ เอ๊ะ ไอเรื่องความเจ็บป่วยอ่ะมาสร้างปัญหาให้ฉันละทีนี้นะฮะหรือ มรดกที่ฉันไปเนี่ยที่ฉันไปอยู่เนี่ยมรดกหรือความเจ็บป่วยเนี่ย เกิดปัญหาให้แก้ไขเนี่ยการกระทำ นะมีเงินมีทองมาให้ใช้ด้วย มีเงินมีทอง ไอ้งานนี้นี่ต้องใช้เงินแก้ปัญหาแล้ว ดูแล้ว นะฮะ ต้องใช้ คือมีการใช้เงินใช้ทองในการแก้ปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับมรดกอะไรที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยแล้ว นะฮะ ค่อนข้างจะอย่างนั้นแล้วเงินมาอยู่ด้วยเนี่ยตรงนี้เงินมาอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะเงินมาอยู่ด้วยนะฮะ ทีนี้ พุธเนี่ย ยังมาจากลาภผลอีก ทั้งเงินทองลาภผลตกอาริหมด นี่โดนทั้งกระบี่เลยฮะ ลาภผล เงินทองนะฮะอันนี้กระดุมพระนี่รายได้อันนี้ลาภผล นะฮะคือช่องขาเข้าเนี่ยชั่วโมงนี้พิจิก ชั่วโมงนี้ขาเข้ามีปัญหาเช็คด่วน นะครับรู้สึกว่าขาเข้าคุณนี่มีปัญหาแล้วนะ ฮะการงานการเงินลาภผลอ่ะเดี๋ยวมาดูราหูอีกคนราหูเป็นใครพันธุอ๋อ เริ่มแล้ว เริ่มพอจะเดาออกแล้ว พันธุเนี่ยพ่อแม่ก็ได้ พ่อแม่มีปัญหาต้องใช้เงินใช้ทองใช้ลาภใช้ผลในการแก้ไข <laughs> นะฮะ หรือญาติพี่น้อง หรือคนในครอบครัว มีปัญหาอะไรบางอย่างอบุตตะมาด้วยนะอย่าลืม บุตรบริวารนี่มาด้วยนะ ฮะอยู่กับมรณะนะ พ่อแม่นี่ก็อยู่มรณะอยู่กับนะเพราะว่าอะไรฮะเขาอยู่อริก็จริงแต่มรณะอยู่ตรงนี้ด้วย เท่ากับว่ามรณะก็แผ่มา แผ่มาแผ่มานะฮะโดนไหมบุตรบริวารโดนเรื่องความเจ็บป่วยไหมโดน พ่อแม่ ญาติพี่น้อง นะฮะหรือคนในครอบครัวโดนความเจ็บป่วยไหมโดนความเจ็บป่วย พันธุนะพูดถึงอ้าวคนไม่เป็นไรอ้าวไม่เป็นไรแล้วมาดูทรัพย์สินสิพันธุบ้านที่ดินยานยนต์อีกอะ ไอ้บ้านที่ดินยานยนต์เนี่ย นะฮะ เกิดปัญหาแล้วเขาบอก ไอ้ปัญหาเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์รถเสียบ้านรั่วนู่นนี่นั่นได้ ขายได้เลยแหละได้เลยแหละ ก็ต้องใช้เงินใช้ทองในการแก้ปัญหา ใช้ลาภใช้ผลในการแก้ปัญหา ได้เลยแหละนะฮะ มีปัญหา มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านภายในบ้านที่ดินเอ๊ะต้องล้อมรั้วไหม รถยานพาหนะเอ๊ะมีเกณฑ์ซ่อมไหมนั่น นะพันธุมาอาริ นะฮะ ปัญหามาได้เยอะเลยแต่แม้ จะให้เหมาสวนก็เกรงใจบางคนก็เหมา โอ้โหประสาทเสียเลยถ้าเหมาอย่างนี้นะลูกเอ่ยครอบครัวเอ่ยพ่อแม่พี่น้องยานยนต์แต่คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับ หนึ่งในเนี้ย บุตรบริวาร การลงทุนความรัก พ่อแม่พี่น้อง คนในครอบครัวบ้านที่ดินยานยนต์เกิดปัญหาให้แก้ไข เกิดปัญหาให้แก้ไขประมาณนี้อ้าวเสาเป็นใครสหัชชะครับ สหัชชะมาพันธุ นะฮะสหัชชะมาพันธุ นะฮะ สหัชชะคือการติดต่อการเดินทางก็ได้ครับ นะฮะ มีการเดินทางระหว่างคุณกับครอบครัวหรือคุณกับพันธุพันธุกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย สหัชชะมาแล้วไง มีการเดินทางแล้ว มีการเดินทางแสดงว่าเนี่ยเดินทางไปไหนนี่ไง เนี่ย เดินทางไปแก้ไข นะฮะเดินทางไปแก้ไขมีการเดินทางเพื่อไปแก้ไขแล้ว ประมาณนี้แหละ นะฮะประมาณนี้ ก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะพิจิกในเดือนนี้ นะฮะ เอา ตอนนี้ เกตพระเกตอยู่ที่ราศีกันภพ ลาภผล พระเกตเนี่ยเป็นดาววุ่นวายสักหน่อยก็ได้ครับ เขาเป็นดาวที่ไม่ค่อยนิ่งอะครับก็แสดงว่าไอ้ลาภผลที่คุณมีอยู่เนี่ย มันเกิดแรงกระเพื่อมแล้วนะ มันเกิดแรงกระเพื่อมแล้ว นะฮะ ก็แน่นอนฮะตัวลาภที่นี่เกิดแรงกระเพื่อมก็คือมีการเคลื่อนไหวทางลาภผลแล้ว นะฮะ แล้วไปอยู่ในอริ โดนเคลื่อนไหวแน่นะ ฮะโดนเคลื่อนไหวแน่ ถามว่า เดือนนี้พิจิกเป็นไงผมว่าไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่อ่ะ <laughs> มันมีเรื่องใช้เงินใช้ทองซะมากกว่าได้เงินอ่ะนะ ตรงๆเลยนะดูตามเกณฑ์เลยนะ ยากมากที่ได้ตังค์อ่ะ นะฮะผมถึงบอกไงไปเช็คขาเข้าด่วนเลยมีปัญหาแล้ว ยกเว้น ทุกอย่างต้องมียกเว้นฮะพิจิกทั้งหมดในโลกมันจะจ่ายมันต้องมีคนที่ได้รายรับอยู่แล้วล่ะ ไอ้ที่ได้รายรับหนึ่ง ทักษาใครอ่ะ นะฮะเช่นพระรหัสฉันไม่ได้เสียหายอะไร การเงินทักษาดีได้ภูมิคุ้มกันหนึ่งละ2 2 2แถวเนี้ยอลินี่ก็จริงนะอลิก็จริง มีใครมาช่วยอลิไหมล่ะเกี่ยวกับการเงินน่ะ ก็รอด อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปอะนะฮะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปอะนะฮะ บางทีเสีย แต่มีคนมาช่วยก็รอดดี มีคนมาแบ่ง เหมือนการเงินดี บางคนเอ๊ะการเงินทักษะฉันดีทำไมฉันแย่จังเยอะแยะเลยมานะฮะ คนคนนั้นเนี่ยผมก็ต้องถามกลับไปก่อน การเงินดีทำไมเงินแย่เงินคุณดีจริงเนี่ยดาวเดิมคุณน่ะมีใครอ่ะเขามารังควานเงินด้วยไงณเวลานั้นน่ะ เงินได้มาแต่ต้องผ่องออกไป พอได้มาถูกผ่องออกไปนั่นแหละจริงๆเงินน่ะดีดีตรงที่ก็มาขาเข้าอ่ะมันดี แต่ไอ้ขาออกมีคนพาออกไปเนี่ย ใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่ก็จบตรงนั้นแหละก็ตามดาวนั่นแหละ นะฮะก็ตามดาวนั่นแหละ นะครับผมนะฮะประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะ น่าจะครบแล้วล่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับลัคนาพิจิกนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะไหนๆดูแล้วก็กดกันสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้งสวัสดีครับ